สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลนะคะ วันนี้มนุษย์มาพร้อมกับของเล่นใหม่นะคะ เป็นลิปกลอส Hot Shot ของ W เซเว่น นะคะ มนุษย์ลองทาไปแล้วรู้สึกเหมือนกินพริกร้อนๆ มันจะเป็นลิปสติกเหมือนอะไรอะที่มนุษย์เห็นในเว็บไซต์ผ่านๆไม่ได้อ่านละเอียดเหมือนกันที่เป็นลิปที่ทาแล้วเหมือนปากแบบเบิร์นๆเหมือนปากแบบไปฉีดฟิลเลอร์มาจะทำให้ปากใหญ่ขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ Hot Shot W เซเว่น ราคาก็ไม่แรงนะคะมนุษย์เลยซื้อมาลองดูแต่ทาไปแล้วสักพักหนึ่งไม่เห็นรู้สึกแบบว่าปากมันใหญ่อะไรขึ้นหรือว่าทาน้อยไปเดี๋ยวมนุษย์จะลองเติมเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก็เป็นลิปธรรมดาลิปกลอสใสๆแบบนี้นะคะของ W เซเว่น แท่งหนึ่งก็ราคาไม่แรงเดี๋ยวมนุษย์เติมอีกนิดนึง จริงๆแล้วอ่ะแม่นุชมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเหมาะกับลิปกลอสนะคะ จะเหมาะกับลิปแบบลิป matte ลิปเป็นสีๆอะไรแบบนี้มากกว่า ทาไปแล้วเหมือนปากกินพริกอะค่ะ จะรู้สึกแบบ แสบๆริมฝีปากอะไรแบบนี้นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบฮอตเหมือนที่เขาบอกเนาะ ชื่อ ชื่อ ชื่อว่า hot shot <laughs> ชื่อว่า Hot shot W เซเว่น วันนั้นไปเจอที่ร้าน Normal ที่เอ่อห้างแถวๆบ้านแม่นุชที่เมืองเบอร์เกนเนี่ยนะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ ราคาแท่งหนึ่งแบบนี้ขนาดกี่มิลลิลิตรเอ่ย เอ่อ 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 อยู่ไหนล่ะ ตัวเล็กเล็ก สองจุดห้า มิลลิลิตรค่ะ แท่งหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่า Hot Lip Hot Lip ประมาณนี้ แท่งหนึ่งอยู่ที่ สามสิบหก โครนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท ทาแล้วก็รู้สึกร้อนๆ เหมือนปากกินพริก แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าปากมันใหญ่ขึ้นไหม มันก็รู้สึก รู้สึกร้อนๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าปากแบบ หรือว่าไม่รู้เพิ่งทาก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่าจะทาประมาณ สองสาม นาทีก่อนที่จะมาถ่ายคลิป แล้วก็เติมลงไปอีก แต่จะรู้สึกว่า ปากร้อนๆอะไรประมาณนี้ เหมือนกินพริกค่ะ ไม่ได้ออกแนวแบบเป็นเมนทอลที่เป็นเย็นๆ ออกแนวแบบ แสบๆปากน่ะ ฮอตเนาะ เขาก็บอกอยู่ว่ามันเป็นลิป hot shot hot lip อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปเจอของเล่นใหม่ก็เลยซื้อมาลองดู รู้สึกว่าจะเห็นผ่านๆตาในเว็บไซต์ว่าจะเป็นลิปที่กำลังฮิตเหมือนกันทาแล้วให้ปากแบบ ให้ปากใหญ่ขึ้น ให้ปากแบบเบิร์นๆขึ้นเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์มาสไตล์สาวรัสเซียอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย แต่ไม่รู้นะไม่ค่อยมั่นใจกับเวลาที่ทาปากสีแบบ สีใสๆ สีนูดๆ อะไรแบบนี้ส่วนมากจะจะคุ้นเคยกับการทาปากแบบสีแดงๆ เป็นแบบลิป matte อะไรแบบนี้มากกว่านะคะยังไงเพื่อนๆก็ไปหามาลองดูนะคะสำหรับ W เจ็ด Hot Shot Lip แบบทาไปแล้วเหมือนกินพริกนะคะให้ปากแบบใหญ่ขึ้นไม่รู้ไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นนะ แต่แค่รู้สึกว่ามันร้อนๆตรงปากนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพจคุณแม่ขาแล้วก็คุณแม่ขาชาแนลนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจแม่นุชทางเพจคุณแม่ขาด้วยการ follow แล้วก็ทางช่องคุณแม่ขาชาแนลด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สามารถส่ง Super Thanks สมัคร member ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อๆไปว่าแม่นุชจะเอาอะไรมาแนะนำมาเมาส์มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้จ้า bye ค่ะ bye